พระอาทิตย์ไปทางนี้เราต้องไปทางนี้ ไปตรงพระอาทิตย์ขึ้น เฮ้ยหมู หมูแล้วก็หมี เฮ้ย กูจะฆ่าหมูก็ไม่ได้ฆ่า เอ้าบินหนีกูละ โอ้โห หมู่บ้านลอยฟ้า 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 ไปไปกันดีกว่า อะไรอะผีเสื้อเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะ ฮันนี่แบดเจอร์ ชื่อภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรวะ ภารกิจสร้างบ้านตามหาหมู่บ้านลอยฟ้า โอ้ไก่แจ้ กูละเสียวเสียวหมี นั่น อย่านะมึง อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ โอเค ภารกิจของเราคือค่ำไหนนอนนั่น เฮ้ย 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 นอนเลยละกัน
A little longer than a few minutes later.
น่าสำรวจอ่ะ อู้ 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 อ่ะ อ่ะ อู้ เอา ไม่เอาละ ไม่เอาละ ไปละ ไปตามทางของเราดีกว่า เฮ้ย ปลาฉลาม ปลาฉลาม เฮ้ย เชี่ย ทำไมน่ากลัวจังวะ อันนั้นวานอะไรอะ จอดลงเกาะดีไหม เฮ้ย เชี่ย อ้าว มันจะมากินกูหรือเปล่า มันอาปากกินกูเลยวะ ไม่เอาก็ได้เรือเอาไปเลย อันนี้เป็นเกาะเหรอ อุ้ยอะไรอีกละ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรอยู่ใต้น้ำ เราจะลองเสี่ยงดูสักครั้งไหม จะลองเสี่ยงดูสักครั้งไหมเพื่อนๆขออนุญาตครับกองก่อนถ้าจะลงไป เอ๊ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวนะ แบ่งด้วยเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวของหมด โอเค ไอ้เหี้ยเต็มหน้าไปจังวะ ไอ้เหี้ย ต้นไม้ไปด้วยดีกว่า อ้าวมีอยู่นี่หว่า จากที่ผมเคยเล่น Minecraft มาประสบการณ์2 ปี เอาประตูไปดีกว่า หายใจใต้น้ำได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูลืม save
Nope.
save ไหม โอเค save ละ เฮ้ยเฮ้ย น่านไง ว่าละ อืม ปลาอะไรเนี่ย นั่นไง มันจะมาหากูไหมเนี่ย ทำไมเหมือนยิ่งเล่นยิ่งไม่มีจุดมุ่งหมายวะอะไรใต้น้ำวะ ทุกคนไว้ผมพร้อมผมจะมาสำรวจ ตอนนี้ยังไม่พร้อมสักอย่างเลย บ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเหมือนจะเจอเกาะแล้ว จอดนี่เลยละกัน เฮ้ย แวะแวะแวะต้องแวะต้องแวะไม่แวะไม่ได้ โอเค อือหื มันช่างจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ย อย่าบอกนะ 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 ทุกคน เฮ้ย อะไรอะ หมาคอกี้อะ ทุกคน ผมทำได้แล้ว ผมเจอ เย่ หมู่บ้านลอยฟ้า ผมมาแล้วครับ รอผมแป๊บหนึ่ง เซฟไปก่อน เดี๋ยวก็ตกตาย อึ๊บ อึ๊บ โอเค สวัสดีครับ อันนี้แรก ไม่มี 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 แลกได้ แลกได้ คนนี้ใช่ไหม โอเค ไม่สองอันเลย มานี่ เอาไป thank you นะ เอาไปก่อนเผื่อได้แลกอีก